สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยาม นำเรื่องราวจากผีฝรั่งของสอองครักษ์ มาให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งดังนี้ครับ ฆาตกรผีสิง แม้เวลาจะผ่านไปกว่า100 ปีแต่ความเหี้ยมโหดและสยดสยองของฆาตกรผู้เรียกตัวเองว่าแจ็คจอมเชือดกระเดือก ซึ่งเชื่อกันว่าถูกผีหาจอมโหดสิงอยู่ให้ออกมาทำการฆ่าคนเย้ยกฎหมาย โดยที่บางครั้งก็เฉียดไปเฉียดมากับตำรวจที่น่าจะจับตัวได้ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ และเหตุใดเขาจึงต้องทำเช่นนั้น ทั้งนี้เพราะเมื่อตำรวจจะได้ร่องรอยเจ้าปีศาจร้าย มันก็ชิงสังหารเขาก่อนแล้ว ก่อนที่จะหลุดปากสารภาพถึงตัวปีศาจแม้เพียงคำเดียว มันเป็นเวลาหลังจากตี 5ของเช้ามืดวันที่ 7 สิงหาคม คริสตศักราช 1888 ชายผู้หนึ่งซึ่งพักอยู่บนหอพักย่านไวท์ชาเปล ของมหานครลอนดอน ตาลีตาเหลือกลงบันไดหอพักเพื่อจะไปธุระให้ทันเวลา เมื่อเท้าของเขาก้าวลงจากบันไดขั้นสุดท้ายลงไปที่ถนน ก็สะดุดเข้ากับห่ออะไรห่อหนึ่งที่กองอยู่ตรงนั้นทำให้เขาแทบจะหัวทิ่ม พอตั้งตัวได้ก็มีอันเป็นลื่นพรวดแทบล้มอีกครั้ง เขาร้องสบถออกมาอย่างหัวเสียถึงความมักง่ายของผู้ที่เอาห่อนั้นมาวางไว้ที่ปลายบันไดกับถนน เขาก้มลงเอามือเลื่อนห่อนั้นออกไป ทันทีเขาก็ต้องผงะเพราะสิ่งนั้นเป็นร่างอันท่วมไปด้วยเลือดสดๆที่เขาเหยียบจนลื่นแทบจะล้มไปนั่นเอง ตำรวจได้รับแจ้งจึงรีบมาที่สถานที่เกิดเหตุ หลังจากวาดภาพทำแผนและสภาพของศพแล้วก็เคลื่อนย้ายศพไปยังแผนกนิติเวชเพื่อพิสูจน์ร่องรอย ผู้ตายเป็นหญิงโสเภณีชื่อมาธาเทรนเนอร์ มีผู้พบเธอเดินเตร็ดเตร่อยู่แถบนั้นตั้งแต่ตอนดึกจนใกล้รุ่ง ไม่มีเหยื่อผ่านมาให้เธอได้ใช้บริการเพื่อแลกเงิน ทั้งๆที่คืนนั้นเธอไม่มีเงินติดตัวแม้แต่เพียงนีเดียว มีผู้เห็นชายผู้หนึ่งเดินผ่านมาแถวนั้นก่อนที่มาทาจะหายไป ผลการชันสูตรศพของมาทา ปรากฏตามรายงานในหนังสือพิมพ์ โปลิสนิวดังนี้ ผู้ตายถูกเชือดคอจนหลอดลมขาด เป็นบาดแผลกว้าง คอแทบขาด แต่ไม่เท่านั้นฆาตกรยังแทงเธอที่หน้าอกและหน้าท้องอีกหลายแผล ไม่หนำใจยังคว้านและควักเอาไส้ของเธอกับเครื่องในอื่นๆมากองไว้ข้างนอกอีกด้วย เธอถึงแก่ความตายตั้งแต่ถูกเชือดคอแล้ว การสังหารหญิงโสเภณีเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินเพราะอาจจะเป็นการอาฆาตแค้นของแมงดา หรือเป็นเพราะฆาตกรเกิดบันดาลโทสะแล้วลงมือฆ่า เรื่องของมาทาจึงถูกเก็บเข้าแฟ้มของสกอตแลนด์ยาร์ดเพื่อรอการจับกุมฆาตกรต่อไป 24 วันต่อมา เรื่องอันชวนให้ขนพองสยองเกล้าก็เกิดซ้ำอีกในย่านอีสต์เอนด์ของมหานครลอนดอน มีผู้พบศพของแมรี่แอนนิคอนหรือฉายาว่าแม่พอลลี่ยอดสวยวัย 42 ปี ในตอนใกล้รุ่งของวันที่ 31 สิงหาคม แอนตกที่นั่งเดียวกับมาทา คือคืนนั้นเธอหาแขกไม่ได้เลยในกระเป๋าสตางค์มีเพียงเศษเหรียญเพนนีอยู่เล็กน้อย ไม่พอแม้จะหาเหล้าราคาถูกๆมากลวกคอดับความทุกข์ระทม มีผู้เห็นเธอครั้งสุดท้ายเมื่อเธอโผล่ออกจากเงามืดมาดักหน้าชายผู้หนึ่งรูปร่างสูงขาว แต่ผู้ที่เป็นพยานรู้เห็นไม่ได้ใส่ใจกลับเดินผ่านไป มารู้อีกทีก็เมื่ออ่านข่าวพบว่าเธอถูกฆ่าตาย จากการชันสูตรศพของแผนกนิติเวช และจากการตรวจสถานที่เกิดเหตุของกองพิสูจน์หลักฐาน อันปรากฏในหนังสือพิมพ์โปลิสนิวดังนี้ ผู้ตายถูกชายผู้หนึ่งเอามืออุดปากแล้วลากเข้าไปในเงามืด เอามีดเชือดคอเธอในขณะที่เธอกำลังดิ้นรนจนหลอดลมขาดและคอเกือบขาด จากนั้นก็แทงและคว้านท้องของเธอเหมือนกับมาทา รายงานได้สรุปท้ายว่า คนที่มีความวิปริตอย่างที่สุดเท่านั้นที่จะทำเช่นที่กล่าวมานี้ได้เหมือนกับเชือดไก่ จ่าตำรวจที่พบศพเป็นคนแรกบอกกับผู้สื่อข่าวว่า ได้เห็นการฆาตกรรมมาหลายรายแต่ไม่เคยเห็นว่าน่าสยดสยองเหมือนกับรายของนิคอน มันแสดงให้เห็นว่าฆาตกรใช้มีดได้อย่างช่ำชองระดับมืออาชีพเท่านั้นจึงจะเชือดได้แบบนี้ ตอนนี้เองสุภาพสตรีที่ต้องทำงานดึก และแม้แต่โสเภณี ที่ไม่เคยกลัวตายมากกว่ากลัวอด พากันอกสั่นขวัญหายว่าตัวเองจะกลายเป็นเหยื่อของฆาตกรวิปริต สกอตแลนด์ยาร์ดพากันออกดมกลิ่นฆาตกรอย่างพลิกแผ่นดิน และประกาศว่าจะต้องลากคอเข้าตะแลงแกงให้จงได้ หลังจากตำรวจได้ประกาศสิทธิ์ออกไปก็มีจดหมายจากผู้อ้างว่าเป็นฆาตกร ไปถึงหนังสือพิมพ์เซ็นทรัลนิวถนนฟรีดในมหานครลอนดอนความว่า เรียนท่านหัวหน้าที่เคารพตำรวจบอกว่าจะรวบผมให้ได้ แต่ผมก็ยังไม่เห็นตำรวจจะเข้ามาใกล้ตัวผมได้เลย ผมชอบเชือดอีพวกเหล่านั้นให้มันสะใจดี และจะเชือดไปจนกว่าจะเข้าโลง มันเป็นความสะใจที่ได้เชือด จะไม่มีคำว่ารายสุดท้าย ผมจะเชือดและเชือดต่อไป ไม่นานพวกคุณก็จะได้ทำข่าวที่ผมได้ก่อขึ้นอีกเป็นแน่ ผมให้สัญญา มันเป็นเกมมรณะที่ผมเป็นผู้กำหนด คอยดูนะ ครั้งต่อไปผมจะตัดหูของอีพวกนั้นออกแล้วใส่ห่อส่งไปให้ไอ้ตำรวจหน้าโง่ดูเล่นเป็นของขวัญ สวัสดีจนกว่าจะพบกันใหม่ แจ็ค จอมเชือดกระเดือก เมื่อจดหมายของเขาถูกตีพิมพ์ออกไป ในชื่อของแจ็คจอมเชือดกระเดือก ชื่อนี้ก็ติดปากชาวลอนดอนทุกระดับ ต่างกล่าวขวัญถึงแจ็คกันอย่างกว้างขวางและเรียกร้องให้ตำรวจติดตามเขามารับโทษประหารโดยเร็วที่สุด เย็นย่ำของวันที่ 30 กันยายนสายตรวจเดินเท้าสังเกตเห็นขาของผู้หญิงสวมถุงน่องขาว โผล่ออกมาขาประตูโรงงานย่านอุตสาหกรรมย่อยของลอนดอนอย่างผิดสังเกต จึงรีบวิ่งไปดู ก็พบว่าหญิงผู้หนึ่งถูกเชือดคอตายแต่ศพยังอุ่นๆไม่มีร่องรอยถูกแทงและคว้าน ทั้งนี้คงจะเป็นเพราะตำรวจมาพบเข้าพอดีนั่นเอง ไม่มีร่องรอยของฆาตกร เขาหายไปเหมือนหายตัวได้ อลิซาเบธ สไตร คือเหยื่อของแจ็คจอมโหด ขณะที่ตำรวจกำลังวุ่นวายอยู่กับการพิสูจน์หาหลักฐานอยู่นั่นเอง ถัดออกไปจากสถานที่พบศพของอลิซาเบธเพียงแค่เดิน15 นาที ก็มีผู้พบศพของแคทเธอรีน เอ็ดดาววัย 40 เธอถูกเชือดคอหอยโหว่ร่างกายถูกแทงและคว้านท้อง ทว่าคราวนี้ฆาตกรตัดหูของเธอเอาไปด้วย ถัดจากกองเลือดของเธอไปที่กำแพง มีลายมือของใครคนหนึ่งใช้ชอล์กเขียนไว้บนกำแพงมีข้อความสั้นๆว่า ชาวยิวไม่ใช่ผู้ที่ใครจะหยามได้ง่ายๆหัวหน้าตำรวจในท้องที่ ถูกท่านเซอร์ชาญวอร์เรน ผู้กำกับการตำรวจมหานครลอนดอน ให้ลบข้อความนั้นออกเพื่อไม่ให้เกิดความร้าวฉานไปถึงคนยิวที่พลอยเป็นแพะรับบาป แต่ให้บันทึกไว้ในบันทึกการสอบสวน ฆาตกรเป็นใครและมีพฤติการอย่างไร ถูกเล่าลือกันต่างๆนานาบ้างก็ว่าฆาตกรเอาเครื่องมือสังหารใส่ไว้ในกระเป๋าหนังสีดำแล้วถือติดมือไป คนบริสุทธิ์ที่ถือกระเป๋าหนังสีดำถูกจับตาและค้นตัววุ่นไปหมด ฆาตกรเป็นชาวต่างชาติหรือกะลาสีเรือ คนที่เป็นกะลาสีต่างชาติหรือคนต่างชาติที่อยู่ในมหานครลอนดอน กลัวจะถูกสอบสวนหรือถูกซักถามจนไม่กล้าเปิดปากพูดด้วยสำเนียงแปลงหู ที่นับว่าชวนหัวที่สุด ก็คือข้อสันนิษฐานที่เล่าลือกันว่าฆาตกรต้องเป็นตำรวจจึงสามารถฆ่าคนโดยไม่ทิ้งหลักฐานไว้ให้ติดตาม บ้างก็ว่าฆาตกรเป็นยิวเป็นรัสเซียหรือเป็นพวกแม่บ้านที่ผัวไปมั่วกับโสเภณีเลยเกิดความแค้นฝังใจออกล่าชีวิตของผีเสื้อราตรีเหล่านั้นเพื่อชำระบัญชีแค้น วันที่ 9 พฤศจิกายน ฆาตกรลงมืออำมหิตอีก แมรี่ เคลลี่ เป็นแม่บ้านธรรมดาไม่ใช่โสเภณีและมีอายุน้อยกว่าพวกที่ถูกฆ่าตายก่อนนั้น จอร์จ ฮัตชินสัน เป็นคนสุดท้ายที่เห็นเธอมีชีวิตอยู่ เพราะเธอไปทวงค่าเช่าบ้านจากเขาแต่จอร์จไม่มีเงินพอจึงขอผลัดไปก่อน หลังจากเธอไปจากเขาแล้วก็มีผู้เห็นเธอเดินอยู่กับชายแต่งกายดีสวมหมวกล่าสัตว์ไว้หนวดเรียวที่ริมฝีปาก จากนั้นเธอก็กลายเป็นศพ ศพของเธอถูกพบในห้องที่บ้าน โดยเฮนรี่โบเวอร์ ผู้ที่นำเงินค่าเช่าบ้านที่ค้างอยู่มาให้เธอ แต่ประตูถูกล็อกจึงปีนเข้าทางหน้าต่างแล้วไปพบร่างที่ท่วมเลือดของเธอ มีผู้ต้องสงสัยอยู่ด้วยกันหลายคนต่างอาชีพ อาทิดุกแห่งแคนแรน พระนัดดาของพระนางเจ้าวิกตอเรีย พ่อค้าชาวโปแลนด์ผู้มีพฤติกรรมเกลียดผู้หญิง และรายสุดท้ายคือบัณฑิตผู้ประสบความล้มเหลวในชีวิตการงาน และเป็นผู้ที่มีปัญหาทางครอบครัว มีอาการทางประสาทอยู่ด้วย คือมองตาคิวจอห์นดรุย แต่ทั้งหมดก็ไม่อาจจะหาหลักฐานมาลากคอไปเข้าตะแลงแกงได้ จึงได้แต่จับตา ทว่าในที่สุดท่านเซอร์เมนเวิร์นแมกนาเดน ผู้เข้ามาร่วมสอบสวนคดีแจ็คจอมโหดกับสกอตแลนด์ยาร์ดในปี 1889 และต่อมาได้เป็นหัวหน้าแผนกสอบสวนคดีฆาตกรรมของสกอตแลนด์ยาร์ดในปี 1903 ก็ได้สรุปคดีแจ็คจอมโหดเอาไว้ว่าเป็นใคร ท่านเขียนไว้ในบันทึกปิดคดีว่า แม้ว่าเราจะไม่สามารถเอาผิดกับผู้เป็นฆาตกรแจ็คจอมโหดได้ แต่ก็พอจะบอกได้ว่าเขาเป็นใคร เขาคือจอห์นดรุยทำไมข้าพเจ้าจึงปักใจเชื่อเช่นนั้น ข้าพเจ้าพบว่าหลังจากการพบศพของแมรี่แล้ว ก็มีผู้พบศพของจอห์นดรุย ลอยอืดอยู่ในแม่น้ำเทม ไม่มีร่องรอยของการฆาตกรรม เขาจมน้ำตาย ทำไมเขาทำเช่นนั้นไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ใจว่าเขาคือฆาตกรจอมโหดก็คือ หลังจากความตายของเขาแล้ว ไม่เคยมีคดีเช่นนั้นเกิดขึ้นอีกเลย นักวิญญาณศาสตร์วิเคราะห์เรื่องนี้ว่า จอห์นดรุย ถูกผีหาอำมหิตเข้าสิง ให้เขาต้องออกสังหารเหยื่อด้วยความโหดร้ายตามแบบของผีนรก เมื่อสะใจแล้วก็สิงให้เขากระโดดน้ำตายเพื่อปิดปาก เพราะหากเป็นฆาตกรธรรมดาแล้วจะต้องทิ้งหลักฐานไว้บ้าง และคงจะถูกจับตัวมาลงโทษอย่างแน่นอน แต่ทั้งๆที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและจับตาอยู่ เขายังเชือดได้รวดเร็วสองศพ กลางวันแสกๆแล้วหลุดพ้นมือตำรวจไปได้ ถ้าไม่ใช่ผีนรกแล้วใครจะทำเช่นนั้นได้ ขอขอบคุณ หนังสือผีฝรั่ง จากการรวบรวมของส.องคลักษ์ไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งครับ และรายการสองยามขอให้ท่านผู้ติดตามทุกท่านโชคดีมีความสุข พร้อมที่จะติดตามเรื่องใหม่ต่อไปในโอกาสหน้า และก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไป โชคดีสวัสดีครับ